แล้วก็ตัดดอกรุ่นกลางๆหน่อยรุ่นนี้ นี่ตัดรุ่นเบอร์กลางๆหน่อยเพราะว่าจะต้องตัดตามออเดอร์ที่เขา สั่งมานะ
อย่างวันนี้ออเดอร์ดอกกลางๆใช่ไหมครับ
ฮะ
อย่างวันนี้ออเดอร์ออกกลางดอกกลางกลาง
มันมีดอกใหญ่กว่ารุ่นนี้อีกเมื่อวานนี้รุ่นแปดเซนเก้าเซนสิบเซนนะนะแต่วันนี้จะตัดรุ่นเจ็ดเซน ก็ตัดได้ เยอะพอสมควร ดอกละหนึ่งบาท แต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้นะมันก็ปลูกพืชทั่วๆไปอะนะ แต่ทีนี้ดินตรงนี้เป็นดินถมใหม่ พอดินถมใหม่แล้วแร่ธาตุมันไม่มี พอไม่มีแร่ธาตุแล้วเราก็เลยคิดคิดแล้วคิดอีกว่าจะปลูกอะไร ที่มันจะสามารถดูแลได้ และเราสามารถที่จะควบคุมมันได้เราก็เลยหันมาปลูกพืชระยะสั้นที่ใช้น้ำน้อยนะครับ ระบบการตลาดนี่มันก็ต้องเอาตลาดในพื้นที่จังหวัดเราซะก่อนนะครับ เราอย่าเพิ่งขยายไปที่อื่นนะครับ เราเอาแค่ในพื้นที่แล้วก็คนที่เห็นวิ่งผ่านไปผ่านมาก็ซื้อไปไหว้พระบ้างซื้อไปร้อยมาลัยบ้างนะครับนี่คือการตลาดตลาดบ้านเรานะครับ ตอนนี้นะครับ มันก็เขาเอาไปทำนี่หนึ่งไหว้พระสองร้อย พวงมาลัยแล้วก็มันใกล้จะถึงฤดูการเลือกตั้งแล้วทีนี้พอใกล้จะถึงฤดูการเลือกตั้งแล้วทีนี้ดอก ดาวเรือง ก็จะเริ่มมีราคาขึ้น เห็นไหมครับตามคอของท่านผู้สมัครผู้แทนต่างๆมีแต่ดาวเรืองเหลืองอลามเต็มไปหมดเต็มคอไปเต็มคอไปหมดเลยนะครับตอนนี้นะครับอ่า
ที่สวนเราเราขายดอกเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ถ้าไซส์ใหญ่นะครับราคาไม่แพงนะครับไซส์จัมโบ้หน่อยก็ดอกละหนึ่งบาทนะครับแต่ถ้าฤดูกาลที่หายากๆหน่อยก็ดันไปถึงสองบาทก็ยังมีนะครับนี่คือดอกดาวเรืองนะครับ
เมื่อช่วงนี้เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตออเดอร์เข้าวันละกี่ประมาณกี่ดอก
ก็ห้าหกพันดอก ถ้าออเดอร์มากไปเราก็ไม่ไหวนะครับเป็นหมื่นๆถึงถึงสี่หมื่นดอกก็มีนะครับแต่เราแต่แต่เราตอนนี้เรายังไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเราเราก็ทำเอาแค่กำลังเราที่ทำได้นะครับเราทำในในครอบครัวของเรานะครับ
สูงสูงนะคะเอ๋ วางวาง มันไม่ตัดต้นนี้
เราก็ดีกว่าเราจะทิ้งนะครับ ทีนี้เราก็เลยเอาแกะ แกะดอก จากดอกดาวเรืองเนี่ยนะมาตากแห้ง
สายตา
บำรุงเพื่อบำรุงสายตา
คนทานได้
ได้สบายเหมือนกับ ชาทั่วๆไปนี่แหละครับ เพื่อไปชง เป็นน้ำชาดาวดอกดาวเรือง
มันต้องแห้งกว่านี้นะเวลา